ท่านผู้ชมครับ เราถ่าย เราขี่วัวตัวเนี้ยแบบนี้นะครับ เนี่ย ตั้งแต่จุดโน้นลงไปที่ทะเลสาบ นะครับ มันบอกราคาสามสิบ ต่อยี่สิบมันเขาก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพาน ไม้ ที่ทอดยาวลงไป ทอดยาวนี้นะครับ ข้างหลังผมก็เป็นฝูง เรียกว่าจามรีก็ได้วัว แล้วก็ยังมี เอ ที วี ให้ขี่ รอบๆทะเลทรายตรงนี้อีกนะครับ การละเล่นขี่ เอ ที วี ด้วยนะครับ จากนั้นก็มีขี่พวก นี้ ลงไปเหยียบในน้ำทะเลสาบ เพื่อถ่ายรูป แล้วไอ้คนขี่คนจูงเนี่ย ก็มีภาพแบบสะท้อนแสงนะครับ ทำวิธีถ่ายแบบสะท้อนแสงได้ ตอนนี้ลมมาแล้ว หนาวสุดๆครับท่านผู้ชม นะ วัวเยอะเลยนะครับ เนี่ย หน้าชัดๆเลยนะฮะ มีซุ้มเป็นรูปเลิฟให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยราคาสามสิบ เขาเขียนไว้เลยว่าค่านั่งสามสิบเหรียญ เอ ที วี ก็น่าจะสามสิบ เนี่ยมันก็เป็น หมอกเริ่มมาแล้วนะตอนนี้แดดหายแล้วนะครับ แดดไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม มีแต่น้ำในทะเลสาบไปซาหูนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เราก็ได้มาถึงทะเลสาบไปซาหูนะครับท่านผู้ชม นะครับ ที่มี วัวเยอะมาก ทัวร์ก็ให้เวลาสองชั่วโมงนะครับ ในการมา เที่ยวตรงนี้นะ ทะเลสาบสุดลูกหูลูกตานะครับ ลมแรงจริงๆครับท่านผู้ชมครับ จะไม่ไหวแล้วนะครับ ปิดกล้องไม่ได้เลยครับ